อยากถามคุณหมอว่าเม็ดเนื้องอกนะคะมันงอกออกมาอยู่ตรงที่เป็นคอหยักใต้เส้นสองสลึงครับไม่มีอาการเจ็บแต่ว่ามันจะเสียวที่เม็ดเนี่ยมากกว่าตรงปลายหัวอีกนะครับอยากรู้ว่าเม็ดเนื้องอกนี้เนี่ยมันจะอันตรายในวันข้างหน้าหรือเปล่าครับ
ตรงปลายหัวหยักนี่นะคะปกติจะไม่เรียบนะคะก็จะมีเนื้อเป็นติ่งเนื้อเล็กๆนะคะก็เรียกว่าเป็นเม็ดไข่มุกเป็นปกติธรรมดาการอธิบายของเจ้าของอวัยวะเนี่ยนะคะจะอธิบายไม่เหมือนกันนะคะบางคนบอกชัญวลีว่าเม็ดใหญ่ใหญ่เลยเราก็ไปหาว่าอยู่ตรงไหนคุณชี้ให้ดูหน่อย
ค่ะ อืมๆ <laughs> ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะคะบางคนบอกเม็ดเล็กโอ้โหเบลอเลยคุณ
ใหญ่เล็กของเราไม่เท่ากันค่ะ
สรุปว่าถ้าคุณสงสัยพบแพทย์เลยค่ะ
ค่ะ
ต้องตรวจนะคะและการส่งรูปมาก็เช่นเดียวกันก็ไม่สามารถบอกได้ 100% ไปตรวจนะคะดังนั้นชัญวลีคิดว่าควรจะพบแพทย์ว่านี่คือ
อา อืม
physiologic คือปกติธรรมดาหรือเป็นโรคหรือเป็นเนื้องอกหรือควรจะแก้ไขอย่างไรนะคะแต่มีหลายคนเลยที่มาบอกชัญวลีมีคิดว่าเป็นหูดหงอนไก่ก็มีคิดว่าติ่งเนื้อก็มีจริงๆแล้วเป็น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
physiologic คือเป็นเนื้อธรรมดานะคะ
อืมๆๆ
ที่อยู่ตรงรอบหัวหยักนะคะ
รักคืออะไร